เหลือสองลำ โอ้ มาแล้ว
มาแล้วเว้ย ไอ้คู่นี้ออกยากออกเย็น รอคอยกันมานาน เป็นการชิงชนะเลิศประเภทขอไข่ระหว่างร่องน้ำแดง เรือดีไม่ธรรมดานะ คำแปลงอยู่ร่องน้ำแดง เรือดีจากอำเภอกันทรารมย์ เจอใครไปเจอเที่ยวนี้ เรือดีจากศรีสะเกษเนี่ยนะ อ้างว่าเรือดีจากอำเภอราศีสไลยเนี่ยนะ ว่าผ่านบัวขาว ผ่านบัวขาวนะ เรือแม่งจ่าย แม่งจ่ายทำสาวไว้กับมือ แม่งจ่ายทำสาวไว้กับมือ จะมาคู่ขี้สูสีหัวต่อหัวตาต่อตา พายกันมาแบบระเบิดเถิดเทิง หัวขาดขา หัวขาดขา บอกเลยว่ายอมตายถวายแหวนในเที่ยวนี้ ไม่มีคำว่าหยุด ไม่มีคำว่ายอม ไม่มีคำว่าท้อ ไม่มีคำว่าถอย หัวอะไรเปิดศึกวัดใจใส่กันมาเต็มที่ มันไม่ใช่กันมาเต็ม แต่ว่าเอาละบอก บอกขาวดำไปตกกระจาย ตกกระจายแล้วเว้ย วันนี้สองลำนี้มาแบบนี้ คู่ขี้สูสี ดูตามสายตาว่าคำแปลง คำแปลงแล้วจะเหลื่อมมานิดๆ เหลื่อมมาหน่อยๆ นะจ๊ะ จะบอกให้
เอาละครับ ผ่านบัวขาว ผ่านบัวขาวขยับจี้ขึ้นมา ผ่านบัวขาวขยับจี้ขึ้นมา นางคำแปงขยับหนี นางคำแปงขยับหนี คำแปงขยับหนี ผ่านบัวขาวจี้ขึ้นมา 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 คำแปงขยับหนี ขยับหนี ขยับหนี คำแปงเคาะ เคาะ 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 คำแปงขยับเคาะ เคาะ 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 เคาะ
หนีไปไหน หนีได้ไม่ได้ หนีหอกลาง ดูตามสายตามา ผ่านบัวขาวจะพุ่งขึ้นมาที่กระทงของกอดคอตีเข่าเลย ผ่านบัวขาวกอดคอตีเข่าขึ้นมา แลกกันมาต่อมา บัวขาวจะแซง บัวขาวบี้มา บี้มา คำแปง คำแปงยังหนีอยู่ บัวขาวบี้มา คำแปง บัวขาว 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 คำแปง รวดเข้าเส้นชัย ทันหรือ
เอาละครับ
ไม่ทัน
เอาละครับ คู่นี้ตัดสินไม่ได้
คู่นี้สมคู่ชิงชนะเลิศประเภทขอครับ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีม คำแปงจ๋า ผ่านบัวขาวจ๋า ดอกไม้เดียวมันทำงานแล้วนะจ๊ะ จะบอกให้ ผลการแข่งขันยังออกไม่ได้
คู่นี้มีสิทธิ์เสมอ ท่านอาจได้พายใหม่ครับ
ดอกไม้เดียวจะมีผลอีกหรือไม่ โปรดติดตามครับไอ้คู่นี้ โอ้โห คำแปลงก็นั่งไม่ติด ผ่านบัวขาวก็นั่งไม่ได้ ลุ้นแล้วลุ้นอีก หรือว่าจะเสมอกันหรือเปล่า ครับ ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการชิงชนะเลิศเที่ยวเดียวม้วนเดียวจบประเภทขอไข่ ระหว่างร่องน้ำแดง ผ่านบัวขาว พบกับร่องน้ำสีน้ำเงินนางคำแปง เรือที่เฉือนชนะนิดเดียวได้แก่เรือร่องน้ำน้ำเงิน ผ่านบัวขาวเป็นเรือชนะ ผ่านบัวขาวเป็นเรือชนะนิดเดียวครับพี่น้อง โอ้โห นี่แหละครับ ระดับมืออาชีพมันคู่ขี้